สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ไม่รู้ดิ เกมปัญญาอ่อนที่เปิดให้โหลดอยู่ในไม่ใช่ Steam ดิ ใน Play Store เนี่ย ไอตัวขี้ก้างเนี่ย The Airship ไอจริงๆมันอยู่ใน The Henry Stickmin Collection นั่นแหละ ไปเริ่มไปเข้าเกมกันดีกว่า ไปกดที่ Play ตรงคลิปจะเขียนชื่อเกมมาให้ก็แล้วกัน
Finally decided
นี่คือใครตื่น
you've been quite elusive.
กูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน กูไม่ได้ยิน
With the cat.
เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะ ข้ามดีกว่าไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ปัญหากับกลุ่มท็อปแพดไอ้พวกนี้ ไปทางไหนดี วิทะอันนี้อะไร grappling hook ใช่วิทยุ อันนี้บอล อันนี้ก็เอานี่ก็แล้วกันมือยาง เอามือยางครับ เร่ง ดีดไป โอ้โห โอ้โห เฮนรี่มึงเป็นหาอะไรเนี่ย เอาอะไรดีเอ็ม เอาอะไรดี เอานิ้ว โอเค เอานิ้ว ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหล่นทับหัว fail ครับ เอาไอ้นี่ก็แล้วกัน ไอเนี่ย โอเค ล็อกว้าเอ้ย fail ใช่ไหมน่ะไอ้ไม่ fail ไม่ fail เอ้ย ชนะเลยเหรอเอ้ย เอาจริงดิ เดี๋ยวนะ ตู้เซฟเชียอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย fail โอเค ใช้วิทยุก่อน บ้อง มาแล้ว C4 มี C4 กด เครื่องดูดฝุ่นสูญญากาศ แล้วก็ก๊อกก๊อกเอาไอ้นี่ก่อนก็แล้วกัน ก๊อกก๊อกอะไรวะ What the fuck มึงก๊อกทำไม ไอ้เฮนรี่ เอากรดก็แล้วกัน เอากรดอันนี้ เอากรดอันนี้ กรด เทใส่ เดี๋ยว เฮนรี่มึงโง่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูมันเขียนโคตรกวนตีนเนี่ย เอา C4 เอา C4 เอา C4 แล้วกันแอบไอเฮนรี่ ก๊อกก๊อกอะไรก็ไม่ได้ เหลืออย่างเดียว เครื่องดูดฝุ่นสุญญากาศ นี่ ไม่รู้มันอ่านแบบนี้หรือเปล่า อ๋อดูดคนเข้ามาเลยเหรอ เอ้าอย่างนี้ก็ได้ดิวะ เอาอะไรดี มีอะไรให้เลือกอีกไหม มีอะไรให้เลือกไหมเนี่ย อ๋อ มันกำลังประชุมกันอยู่ โอเค เอาอะไรดี ปลอมตัวอีกแล้วเหรอ มึงเอาเครื่องหานี้อีกแล้วเหรอ อันนี้ ถ้าเกิดมี อันนี้ไม่ใช่เครื่อง teleport นะ ถ้าเกิดเป็นเครื่อง teleport ชิบหายแน่นอน เคยเล่นใน แบบ Henry Stickmin Collection แล้ว เอาปลอมตัวก็แล้วกัน ไอ้นี่ปลอมตัว นี่ปลอมตัว อ้าว fail หรือเปล่า เอ้ย เอ้ยเฮนรี่มันเป็นอะไรเนี่ย เอ๊ะแม่งคนเนียน What the fuck มัน โอเค โอเค ไอเชี่ย <laughs> มันพาเราไปโรงพยาบาล เอาไอ้เครื่องนี้ก็แล้วกัน มันดูทันสมัยดี โอเค วิธีการใช้งาน อันนี้มาใส่อันนี้ เอาได้แล้วโอ๊ย เฟล พากูไปไหนเนี่ย เหลืออย่างเดียวแล้วกาว กาว ใช้ทำไมว่ากาวอะ กาวใช้อะไร ปีนได้อะ เอ้ยเพิ่งรู้นะปีนได้ กาวอะไรปะ นึกว่ามันจะเฟลซะอีก อย่างนี้ก็ได้เหรอเฮนรี่ บอง โอเค เราจะไปได้ลองข้ามไปให้ได้ เลือกอะไรดี อันนี้ บับเบิ้ลสุญญากาศ ชาลี ชาลีรู้เช้าวะ เอาไอ้นี่ก่อนก็แล้วกันไอ้นี่ ยิง ฮะไฮเห็นคอมตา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  ใครได้ยินบ้าง เอาไอ้นี่ก่อนก็แล้วกัน ไอ้นี่ เก็บฉาก fail ด้วยเผื่อมัน fail โอเคฉันจะส่งมากับเครื่อง teleport อะไรวะ อะไรคือเครื่องอะ กูไม่ไว้ใจเครื่อง teleport กับเกมนี้ละ เอาไอ้หุ่นนี้ก็แล้วกัน มันน่าจะ fail นะไอ้นี่ หรือว่าผ่านไหม ไอ้กล่องอะไรวะ โอ้มาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคุ้นๆเนี่ย ใครเคยดูบ้าง <laughs> คุ้นๆมาก เมื่อกี้ไอ้ชาลีมันทำอะไรของมัน คลิปนี้อาจจะยาวเป็นพิเศษ ปืนแกตลิงอะไรดี สไลด์กระดูกก็แล้วกัน สไลด์กระดูก เอ้ย อะไรวะ เอ้า เป็นอย่างงี้ เอ้า ผ่านไปได้ เรียกอะไรดี spider เอาคุณแมงมุม เดี๋ยวฉันจะเอาคุณแมงมุมก็แล้วกัน เอาคุณแมงมุมมาก็แล้วกัน spider คุณ เอ้าสวัสดีคุณแมงมุม บ้อง <laughs> คุณแมงมุมอะไรเหรอ เดี๋ยวเพื่อนถ้าเกิดนายผ่านไปตรงนั้นพวกนั้นรอตีนายนะ อะไรวะ ไม่รู้เรื่องเนี่ย คลิปนี้อาจจะแบ่งเป็น2คลิปก็ได้ โอเค ทำอะไรดี เอาอะไรดี อันนี้ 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 ลองเสียงแกะแหละเบะ <laughs> ได้เฉย โอเค ฉันฟังไม่รู้เรื่อง โอเค ลองใช้ ลองเอาย้ายไฟไปห้องอื่น เอ๊ะ ไอ้ ไม่ใช่ย้ายไฟไปห้องอื่นดิ ตัดไฟนี่หว่า ย้ายไฟไปห้องอื่น ย้ายไฟไปห้องอื่นคืออะไรอะไปห้องอื่น ย้ายไฟไปห้องอื่น เอ๊ะ โอ้ no no อยู่ โดนไฟช็อตอะดี ไอ้นายทำอะไรน่ะ ไอ้แกมันอยู่เสียโอเคกูฟังไม่รู้เรื่องแล้วข้างหลังเนี่ย เอาไอ้นี่ก็แล้วกัน คลิปจะได้จบสักที ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า มันอยู่ที่หูฟังในอะปุ่มที่หูฟัง โอเค อย่างนี้ ปุ้ง เยี่ยมมันหล่นแล้ว ถ้าเกิดอันนี้มันผ่าน เอ้ย เฮ้ย ใช่มาแล้ว เปียก โอ้ ขึ้นได้ จบแล้วใช่ไหม เยี่ยมจบแล้ว โอเค เสร็จแล้ว จบแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปร้อนในกันนะครับ